สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดแกงเขียวหวานเนาะ เครื่องปรุงก็มีตามรูปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ อ่านได้เลย ตามนั้นประหยัดเวลาเนาะค่ะ อันดับแรกเราก็ คั่วเครื่องปรุงแกงเขียวหวาน ใส่น้ำกะทิลงไป คั่วให้เข้ากัน คั่วคั่วคั่วให้เข้ากันจักหน่อยให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ แล้วแต่เราสิมักเนาะ เนื้อหมู เนื้อเป็ด เนื้อไก่ เนื้อห่าน เนื้อหยังก็แล้วแต่เราสิมีสิมัก น้ำตาลลงไปจักช้อนหนึ่ง น้ำปลา แล้วก็ ผงนัวเนาะค่ะเนาะ แป้งนัว แล้วก็ใส่ผักลงไป ใส่ผักก็มีทั้งพริกมะเขือ แล้วแต่เรามัก แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่น ให้มันมีกลิ่นหอมโชย แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็นี่หน้าตาแกงเขียวหวานในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ